เนี่ยปากทางเนี่ยลุงก็จะทำเป็นโค้งหมดเลยนี่ยังไม่ได้ทำเลย ฮะ มีหัวพายข้างอ่ะแถว นี่นะลูก มีแล้วต้นไหม
นี่สวนการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยว จะโปรโมทอ๋อป้าแกทำอยู่แล้ว หลังสวนผม ไม่ได้มา3 ปี <laughs> โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ นี่ ในหลวงครับ ครับรอยในหลวงมีเรือด้วย มาได้นะ มาเล่นได้นี่ มีเรือด้วย แล้วก็ปลูกมะลิ อะไรนะกล้วย ฝรั่ง อะไรบ้างฝรั่งด้วยใช่ไหมป้า
ฝรั่งมะลิ
มะลิ
จำปีรักกล้วย
จำปี โอ้โห นี่มาครบเลยนี่
ผลไม้
พาชมได้เลยใช่ไหม
มะเขือยาวมีเรือ
แล้วก็มาอุดหนุนมาอุดหนุน
มีเรือให้พาย
อุดหนุนด้วย <laughs> เออ เจ๋งเลยอ่ะ
เนี่ยกล้วย
โอ้ ลุงทำจนได้นะโอ้
ไม่ได้อะ
ผมนี่ยอมเลยเห็นแล้วยอมเลยเนี่ย ตอนนั้นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะ
เออ ปลูกดาวเรือง